ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Piggy Town นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี้ยน่าจะเป็นภาคใหม่ของเกมเลี้ยงหมูที่เพื่อนๆเคยเล่นนั่นเองเนาะแล้วก็ตอนเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าต่างสร้างตัวละครแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นเลือกสีผิวนะครับ อันนี้ทรงผมอยากเป็นผู้หญิงก็ได้นะอยากเป็นผู้ชายก็ได้ประมาณนี้ชอบทรงไหนก็จัดเลยนะครับ อ่ะ เอาเป็นผู้หญิงดีกว่าครับ อันนี้เป็นเสื้อนะ นี่สีชมพูแว่นตา ให้เราใส่หนวดให้ตัวละครยังได้นะ ถามจริงนะ เออไง มีกระอะไรอย่างเงี้ย นี่ มีไฝนิดนึง อันนี้เป็นดวงตาครับ ดวงตาชั่วร้าย นิดนึง นี่ดวงตาหยิ่งๆ โอ้ หน้าแก่ เอานี้แล้วกัน อันนี้เป็น อ๋อ อาวุธในมือกระดาษทิชชู่ พัด เอาพัดแล้วกันครับ เป็นคุณหญิง อันนี้เป็นเป้ใช่ไหม อันนี้เป็นผ้าคลุม เอาถุงโง่ๆแล้วกัน มา ยืนยันครับ แล้วก็ใส่ชื่อตัวละคร โอเค ตอน login มีให้ login 2แบบมั้งครับน่าจะมี Google แล้วก็
เธออยากเป็นนักเลี้ยงหมูสินะ ไม่ต้องห่วง
Facebook นะอันนี้ผมเล่นใน Emu นะ
การเป็นนักเลี้ยงหมูนั้นง่ายเอาล่ะ ก่อนอื่น เราจะมาเริ่มหาเงินจาก
เฮ้ยภาพสวยนะ
ออเดอร์กันก่อน
ภาพสวยเลยแหละ
ลองกดเข้าไปดูสิ กระดานออเดอร์ไหนลองมาดูเหมือนออเดอร์นี้กำลังต้องการดอกไม้เอาล่ะ
ให้คลิก
เริ่มจากการซื้อหมูจากร้านค้า เดี๋ยวรอบนี้
ร้านค้า อ๋อ ลากหมูลงมาเหรอ เอ๊ะ
หมูที่เพิ่งซื้อมาเอาล่ะ ฉันเตรียมข้าวมานิดหน่อย
คลิก คลิกคลิก
มาให้อาหารหมูกัน
คลิกคลิก โอเค เต็มอิ่ม
เมื่อหมูกินจนอิ่มแล้ว หมูจะพร้อมมาส่งมาซื้อหมู
หัวใจ โอเค ลากหมูลงมา
ดูสิ เอาล่ะขั้นแรก ไปที่ลองปลูกเมล็ดข้าวลงในแปลงดูสิเธอยังปลูกไม่ครบเลยนะ
โอเค ปลูกพืช รดน้ำต่อเหรอ เธอยังปลูกไม่ครบ โอเค
เธอยังปลูกไม่ครบเลยนะ
อ๋อ ลากได้เลย โอเค จับลาก ปุ๊บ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 
โตได้แล้ว
แล้วก็น้ำ
ยังตักน้ำไม่พอยังตักน้ำไม่พอเลยนะ
เสียพลังงาน 5 อ่ะ ได้น้ำมา4อันใช่ไหม
ยังตักน้ำไม่พอเลย
แล้วก็
โอเค
ลากใส่เลยเหรอ
ไหนลองเห็นถังน้ำใช่ไหม
นี่ปุ๊บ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 
รดน้ำได้เลย
โอเค
พืชของเรากำลัง
เฮ้ยเท่ว่ะ
เอาล่ะ เธอสามารถเร่งโตพืชได้ด้วยการใส่ปุ๋ยที่แปลงพืช
เร่งการเจริญเติบโตใส่ปุ๋ยครับ
ดูสิ
โอ้รู้เรื่อง
เธอเห็นเคียวนั่นไหม
เคียวเกี่ยวข้าวเรียบร้อย แล้วก็มาติ๊กที่หม
เธอสามารถให้อาหารหมูเยี่ยม
ู แล้วก็หมูรักกัน
ทีนี้โอเค กดผสมหมูได้เลย
มีหัวใจเกิดขึ้น อ่ะ แล้วก็เสียยาผสมเหรอ ชึบ
ยินดีด้วยการผสมหมูสำเร็จ
โอ้ มันผสมร่างกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยภาคเก่ายังแบบมีการแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บค่อยออกเป็นลูกไหม
โรยจาก มาให้อาหารหมูกันเถอะ ดูสิ ถ้าอยากได้ไอเทมเร็วๆ
อ่ะ
วิเศษไปเลยใช่ไหม
ส่ง อุ้ย เราขายหมูเหรอ หรือยังไง อ๋อ <laughs> นึกว่าเอาหมูไปขายตกใจ เออ น่าจะเมื่อกี้น่าจะได้ของอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ผสมปุ๊บมา โอ้ ตกใจเลย ขายหมูเฉย ได้เงินมา ฟรึม เลเวล2ครับ มีแครอท ได้เงินได้พลังงาน100 ได้เพชร อ่ะ อันนี้เป็นหมูแดง หมูใบไม้ หมูแอปเปิ้ล มีระดับดาวด้วยนะ
เลย ทุกครั้งที่เธอมีประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูมากขึ้น
ทำความสะอาดครับ
เธอจะได้รับไม่ ตรงนี้ไหม
โหเราต้องไล่ปลดล็อกเยอะเลยครับ
ถ้าอยากรู้ว่า
โอ้โหกาชาใช่ไหม เมื่อกี้หมูซุนหงอคง อันนี้เขาให้เราเปิดกาชา10ใบ อ๋อที่ตกแต่งสวนทั้งนั้นเลย
นี่มันคงจะเครียดแต่กะถ้าเธอ
อันนี้วันที่1ได้ 1,000 เหรียญทอง
เอาล่ะ เริ่มจาก
โอเคอันนี้เป็น งานที่เราสามารถทำได้เหรอ อันนี้เก็บแอปเปิล1อันแสดงว่าเราต้องมีหมูแอปเปิลใช่ไหม ดอกไม้ดอกไม้ อันนี้หมูดอกไม้ของเราไหม โอเค ปึ๊บ ปึ้งเราได้ดอกไม้1อันแล้วเราทำ quest เสร็จส่งของ อันนี้คือน่าจะเป็นยาเร่งเจริญเติบโตป่ะถ้าครบเวลาเราก็จะสามารถรับดอกไม้ได้ไงแต่อันนี้คือถ้าเราอยากเร่งก็ใส่เข้าไปเลยเมื่อกี้ผมพลาดกดนะมีพลังงาน100ภารกิจ เดี๋ยวดูร้านค้าครับนี่หมูแดง เอ๊ะ แล้วก็หมูใบไม้ ไอ้2ตัวนี้น่าจะผสมกันเป็นไอ้ตัวหมูแอปเปิลแน่เลยผมคิดว่านะ นี่ชึบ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  ชึบด้วยแล้วก็ ชึบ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  ชึบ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  แล้วก็ตัดต้นไม้ชุบเรียบร้อย หมูกิน อ๋อไม่พอแครอทแครอทชึบ ชึบปุ๋ย ชึบ เกี่ยว เรียบร้อย แล้วก็รักกันผสมกัน ปริ้งหน้าหมูแอปเปิลว่าแล้วนะครับแสดงว่ามันแบบมีสูตรของมันอยู่ความสำเร็จเรียบร้อยเสร็จสิ้น มีพวก ผงพวกผักให้เราซื้อไหม อันนี้ต้องเลเวล5ครับถึงจะปลดล็อกหมูอ๋อแสดงว่าหมูแต่ละตัวคือจะมีระดับปลดล็อกของเขาเองเลย แล้วก็ไล่ผสมผสมไปอันนี้โอ้หมูแบบ อยากกิน อย่างอื่นแล้วอะ แล้วเราต้องทำยังไงต่อวะ ไม่เหลือแล้ว อ๋อใช้เพชรซื้อ พืชจึ๊บจึ๊บ ซื้อพืชจึ๊บจึ๊บ โอ้โห มีหน้าตอนแรกผมกำลังคิดว่าเอ๊ะเขาจะได้เงินกับเรายังไงวะอ๋อ ซื้อ นี่แหละ ซื้อพวกวัตถุดิบนี่แหละ ปรับเรียบร้อยปรับ แอปเปิล อ้าวเฮ้ย ไม่มียาให้ใช้ด้วยเหรอ ชิบหายแล้วครับโอเค ได้แอปเปิลมา1นี่เรียบร้อยส่ง ออเดอร์ส่งสำเร็จครับ เมื่อกี้กาชาอยู่ไหนอะ โอ้มี skin ด้วยครับ มี skin ด้วย เฮ้ย หมูแมว อ่ะอันนี้เรา level up ไปเป็นเลเวล3แล้วครับหมูแมวหมูแมวอัปเกรดนี่ไง อ๋อหอเติมเงินครับรายเดือนเราน่าจะได้อันเนี้ยทุกวันคิดว่านะ ทุกวันอันนี้เติมเงินเหมือนกัน อันนี้เติมเงินเหมือนกันไอ้พวกรายเดือนนี่คือควรเติมเลยนะ ถ้าสมมติแบบเราอยากเติบโตนะเราอยากเติบโต นี่เรียบร้อย เราได้นี่มาเพิ่มแล้วส่งดอกไม้ครับ บึ้นบรึ้นบึ้นบรึ้น ก่อสร้าง อ๋อเครู้แล้ว เมื่อกี้ผมรู้แล้ว นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย เลเวลหมูอัพ โอ้โหต้องเก็บดอกไม้กับแอปเปิล เราสามารถซื้อหมูได้เพิ่มไหมเอามาผสมหมูไม่ได้ด้วย อันนี้อ่ะ อันนี้ทำอะไรได้เอ่ย เอออ๋อ ทำความสะอาดหมู ใช่ไหม ขัดหมูใช่ไหม อ่ะอันนี้ทำความสะอาดก่อน ปลดล็อก เตียงเรียบร้อย ได้ปุ๋ย เราเน้นเร่งเวลา อะไรยุ้งฉางเต็มเหรอ อ๋อยุ้งฉางมีเต็มด้วย My God My God My God ชึบชึบชึบโหยุ้งฉางเต็มต้องอัปเกรดยุ้งฉางไหมนี่นี่ไงยุ้งฉางเต็มแล้ว อ๋อเสียเพชร เครู้เรื่อง โอเคเลยครับลูกพี่ โอเค ฟึบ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  อันนี้เราปล่อยให้มันโตเองได้ไหมอ๋อประมาณ2นาทีถ้าเราไม่รีบนะถ้าเราไม่รีบก็2นาทีไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ความสำเร็จ เมื่อกี้กาชาผมอยากเห็นกาชาไอตัว อันนี้เติมเงินเป็นเพชรใช่ไหม ทอง skin ปุ๋ย skin หมูอ่ะหมูแมว นี่ปะ โอเคได้เงิน150อันนี้อ๋อซื้อยาครับซื้อยากับแม่นางคนนี้ เจ๊ เอาตรง คือผมลืมไปแล้วตอนนี้ว่า อะไรวะ สามารถทำฟาร์ม ฮะ อ๋อข้าวหมดเหรอ ที่เขาบังคับให้เราเปิดกาชาเมื่อกี้ ส่งหมูอ๋อร้านจะดีขึ้นเรื่อยๆ โอเค อันนี้ยุ้งฉงยุ้งฉางเรามีแล้ว บ่อน้ำอัปเกรด เท่ขึ้นเยอะ ไอผมอยากเห็นกาชาหมูไอตัวหมูซุนหงอคงอะดิมันเป็น skin หรือเปล่า น่าจะเป็น skin นะ เราลบได้ด้วย ลบ quest ทิ้งก็ได้ ตอนนั้นมันสอนเปิดกาชาตรงไหนวะ ร้านค้าเหรอ ไม่ใช่ อันนี้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเติมเงินก็ไม่มี ตอนนั้นเขาบังคับให้เราแบบไปเปิดกาชาหาพวกของตกแต่งเนาะ แต่ไม่รู้จะคลิกตรงไหนแล้วนะ ก็หลักๆน่าจะประมาณนี้แล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบว่าเฮ้ยอยากหาเกมแนวแบบชิลๆเล่นนะผมว่าเกมนี้คือใช้ได้เลยเนาะก็เผื่อใครแบบสนใจแล้วกัน นะครับก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับเนาะสำหรับเกมตัวของ Piggy Town นะครับสวัสดีครับ